บอกตอบผมด้วยครับ
อยู่เฉยๆสองตัวเนี่ยเขากินนี่ไม่ได้
เฮ้ยใจเย็นไอ้ทิศโอ้โหชื่ออะไรเนี่ย
เขาขึ้นเขาตีด้วย
อ๋อไม่มีใครทำอะไรไม่มีใครทำอะไร
โอ๊ตครับโอ๊ตเออ
ไม่เอาดีกว่าเฮีย
เปิดหน้า
เขาดีกว่าเฮีย
อะไรนะคุณ
เออ เป็นหัวเปิดไป
เบี้ยหน้าเม็ดมีปัญหา
ถ้ามีตัณหานะ สบาย
มีปัญหาก็มีไปดิพี่ เอาอะไรวะ
จิ้มเข้าไป
เฮ้ย
จิ้มเข้าไปอีกอ่ะ
ทิมเข้าไปหรือจิ้มเข้าไป
จิ้มนี่กินสอง
อย่าจิ้มนะ
เออ
กินนี่โคนขึ้น
เดี๋ยว
เออ
เออเล่นคนเดียว
เล่านิทานอีกแล้วอย่าเล่ายาวเนี่ยเดี๋ยวจำไม่ได้
จิ้มนี่
จิ้มนี่
มันกินนี่
กินนี่ แล้วทำไมต้องกินน่ะ เออ
กินนี่
เออ กินนี่
เอาเรือกดก่อน
เออเรือกด เออเออ
จิ้มเข้าไป
กินเข้ามาเร็วๆยังไง
แหมแหมถ้าแสนซับนะกูจะซื้อนาฬิกาให้เลย
หมายถึงอะไร
ถ้าช่องกูแสนซับนะกูจะซื้อนาฬิกาจับจับเวลาให้เลย
ขอแสนซับ
คนติดตามเหรอ เอาให้ได้สักหมื่นก่อน
อ่ะฮะ
ตอนนี้มีอยู่
เออสักพันก่อน
มีอยู่ห้าร้อย
เอ้ย ให้เกียรติให้ให้เกียรติเอ่อผู้ติดตามห้าร้อยกูด้วย
ฮะ
พูดพูดจาให้เกียรติผู้ติดตามห้าร้อยกูด้วย
อ๋อ ไม่ใช่
ด้วย
ไม่ใช่ ถามว่าเขามาดูอะไรกัน คนที่เข้ามาดูเขามาดูอะไรสาระหรือว่า
มาดูแบบไอ้พวกสาระไม่มีไง
ไม่มีไม่มีแต้มเลยเลย
ไม่
สารเลว
เอ้ยแต้มมี
มี มีแต่ความฮาอย่างเดียวเลย
แต้มมี
แม่ง
เอาเอาแบบสารเลว
เชื่อป่ะเขามาดูกันอ่ะ ไอ้แปมชั่วโมงนึงไอ้แปมมันพูดชั่วโมงนึงอ่ะ
ไม่หยุดเลย พูดไม่หยุดเลย
มีแต่คนชื่นชม
เอองงยิ่งหายเลย
งงที่หมาย
มีแต่คนชอบเฮียนะ
เหรอ
เข้าไปดูยังช่องต้องอ่ะ
พูด พูดตลอด
ได้ไม่ได้เหรอ
กลับที่
พันสองกว่ากว่าโหพอขึ้น พอขึ้นสีแดงกูก็เจอ AI แล้ว
กินอีก
ก็ดีดิเลดโกดพวก
กินเข้าไป
ไปแพ้
นะ
อ้าว
สบาย
ทำมาคุยเดี๋ยวเอ้ย
แพ้สบาย แพ้สบาย เมื่อวานก็แบบเนี้ย
กินสองทำไมไม่บอกทำไมกินสองทำไมไม่
ไม่ไม่บอกอ่ะ
เฮ้ยทำไมไม่บอ
บอก
ไม่บอกอ่ะ
กวะ
ไม่บอกว่ากินสอง
เออทำไมไม่บอกกินสองวะเอ้ย
โอ้ ยหมากรุกอะไรวะโอ้ไม่บอกกันเลย
คุย ไอ้เหี้ย
ทำไมไม่บอก
กินลุก
ฝังลูกแม่ง
กินเข้าไปเลยดีไหม
ทำไมไม่บอก กินไปเลยดีไหมก็ดีดิทำไมไม่กินนะพี่ เออ
กินทำไม
ไม่กินอยู่แล้วกิน
เอามันเอาละ แต่ไม่เอาเหรอฝั่งนู้นอ่ะ ไม่ได้เว้ยได้เปล่า
ทำอะไรได้
ลูกจ้า
มีอะไรอ่ะเจ๊
ไม่มียังไม่มีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
รอแป๊บ
ได้ได้ได้
ไปลงลงลง
ลงลงอย่าดื้อ
ลักษณะจะจับกินเบี้ยกูรู้
จับมันจับไม่ได้
อะไรคนละข้างอย่าบอกกันสิเออเออ
โอนโอนโอน
เอาถามเลยว่าทำไม
โอ้สบายเลยอย่างนี้เลย อย่างนี้สบายเลยขอบอก จริง
ขึ้นขึ้นยังไง
ฮะแทงเบี้ยตัวนี้ขึ้นมา สบายเลย ไปแทงเบี้ยตัวนี้
เออ
เออ
ไป
ขึ้นยังไง
เชื่อเฮีย
เล่านิทาน โอ้
เชื่อเฮีย
เดี๋ยว
เอาเรือออกมาก่อนเดี๋ยวค่อยแทง
เฮ้ย
เออ
ก็ได้เฮีย
ปะโถเชื่อดิ
เดี๋ยวไอ้แปมมันเอาคนขึ้นละ
เออ
นี่ไงมันมาละ
มันขึ้นไม่ได้ปล่อย
เนี่ยมันมาแล้ว
ขึ้นได้ทำไมขึ้นไม่ได้
มัน
มาเด็
ปล่อยมันขึ้นมา
มาเด็ ปล่อยมันเหรอ
ขึ้นเรียบอะ
ปล่อยมันเหรอ
ขึ้นเรียบอะ
อย่านะ
อ้าว
อย่านะ อย่านะ
อ้าว
กินเลย
กินก็กินเดี๋ยวโคนกินทำไมอะ เออไม่ได้แปลกอะไรเนี่ย
กินเลย
เออ
ลุก
ลุกเลย
เออลุกเข้าไป
ไม่รู้ไงลุกแล้ว
ลุกลุกลุก
ลุกลุกลุกเข้าใจคำว่าลุกปะ
อะไร
เข้าใจไหม
ลุกลุก
ลุก
เข้าใจ
เอาเรือลุกไงตูมเข้ามาเรืออะไรอะ
เอาม้าดูก่อนว่าเขาเดินเลย
อ้าวก็แทงเม็ดเข้ามาทำไง
แทงเม็ดเข้ามาก็ดีดี
มันจะได้เบาๆเว้ยเรือสองลำแม่งลำบากเว้ยเอาเรือออกลำก่อนเว้ยยังไง
ลุกก่อน
ไอ้ยูยูก่อนไอ้ยูยูยูไอ้ยูยูก่อนยูยูก่อนอะไร
เข้ามา
จับกินม้าคน
ยู ยูยูก่อนยูยูก่อนยู
อะไรอะไร
ไม่ได้กินไหมถามถามว่าได้กินไหม
ไม่รู้ ไม่รู้ไง
เนี่ยลุกไปทำไง
ก็ลุกไปสิไม่ได้ว่าอะไร
ไม่แปะแปะ
ขึ้นบนหรือลงล่าง
ยูยูกินมาคน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ
ยูยูยูกินมาคน
ตีลุกเข้าไปสิ
อ้าวหมาไม่ขาดแล้วทีนี้
ทำไมอะม้าไม่ขาดได้ไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมเดินอย่างนั้นวะ
เออ เออทำไมเดินอย่างนั้นน่ะ เอาไม่เอา
ทำไมอะ
เออเออทำไมล่ะทำไมเอาไม่เอา
มันล็อกล้ออยู่
เอาลุกแล้วไงลุกอะลุกดิ
ลุกก็ต้องลุกอะ
เออ
เออมีอะไรอะ
ได้
เออเรือดิเรือเรือดิเรือ
มันต้องลุกเข้าไป เรือขึ้นไปทำไมอะโคนมันขึ้นไม่ได้เฮีย
ฮะ
โคนมันขึ้นไม่ได้
เหรอคนคิดไม่ได้เหรอ
ต่อโคนเข้าไปไง
อ๋อ เออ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 
เล่นคนเดียว
มันต้องต่อโคนอย่างเดียว
หมากรุกเล่นคนเดียว
เล่นคนเดียวไว้ฮะ
เฮ้ยจนแล้วนี่หว่า
เดียวไว้ฮะ
หวานเนี่ย เฮ้ยมันตอบไม่ตัวเนี่ย บันไลไส้แล้วโธ
เฮ้ย อะไรวะ
่
บันไลไส้เหรอบันไลอะไร
เอ้ย
อะไรอะไร
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ
อะไรไง เข้าไปแล้วไง
โอ้อะไรเข้าไปแล้ว
สวนไหม
นี่เนี่ยสวนบ้าบออะไรเหรอ
นี่แน่สวนบ้าบออะไรเหรอ
นี่แน่
ทำไมอ่ะ
ไปต่อเม็ดตวงเอาให้ตายยังไงไม่กิน
เฮ้ยอะไรวะ
บ้า
กิน
เฮ้ย อะไรวะ
ไม่กินกิน
ก็เรื่องของคุณน่ะเรื่องของ
ไม่กินกิน
เออเรื่องของคุณ
คุณทำไมอ่ะ
เอาให้ดี
เออ
เอาให้ดี
เอาให้ดีดีแล้วมีอะไรเหรอ
เอาให้ดี เอาให้ดีนะพี่เอามีอะไรเหรอแจกตัวนี้ตัวนี้เออเออ
เฮ้ยอะไรวะ
เออ เอายังไง หลบเรือกินเบี้ย
เฮ้ย อะไรวะ
ซ่าเหรอซ่าเหรอ เออ เออ เรียบร้อยเลย
กินสิ
นิมนต์พระสวดเร็ว เออนิมนต์พระมาเร็วๆเฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ย มันลูกกินเรือไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยจับเม็ด
เออจับเม็ดจับเม็ดไปไหนจับเม็ดแล้วจับเม็ดแล้ว
จับเม็ดแล้วจับเม็ดแล้ว
นี่กูมีชี้ด้วยกูมีชี้กูมีชี้
โอ้ยอะไรโอ้ยตายแล้ว เอาลูกกินเรือ
เอาลูกกินเรือเอาลูกกินเรือเอาลูกกินเรือ
จับเรือจับเรือไปไหน จับเรือไปไหน จับเรือไปไหนเออเอออย่าสายอย่าสาย
เอาลูกกินเรือ เอออย่าสายอย่าสาย
อย่าสายลุกกินเรือไปเขาก็แพ้แล้วนี่หว่า
แพ้ที่ไหนอะ
ก็แพ้ที่นี่แหละเสาวรีชัยนี่แหละพี่ เออ มันแพ้แล้วน่ะ
เฮ้ยอะไรวะ
มันแพ้เฉยๆเนี่ยแหละ โดยแพมด้วยทำไมมันเหมือนเหมือนไม่มีแรงเดินหรือยังไงมันมันอย่าต่อเรือ ขุนมันจะมุดรูเข้าไปนี่ เออไปหงายก่อน
อ่า มันมาจับแล้ว มันวิ่งปี๊ดมาแล้ว
เดี๋ยวไปวิ่งปีนทำไมก็ก็กินขุนมันจะมากินเบี้ยเบ้ออะไร เออ เออ มาก่อนเร็วๆเนี่ยเห็นไหม
ไปไปไป
ไปไหน ลุกเข้าไป
ตัดเรือ
อยู่ชายแดนสุดแสนเดียวดาย
หนึ่ง
อำเภอด่านซ้ายจวบครับพี่ โอ้โหทำไมมันเล่นดีอย่างนี้วะ
คดีสามตัวอะไรที่
โอ้ยมัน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 ฝีมือ
โอ้ ย
เฮ้ย
ก็บอกแล้ว
สวัสดีครับ เอาล่ะ ก่อนไปชมหมากรุก อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ผมด้วย นะ
คุยได้พูดกันถนัดหน่อย
ยังไม่ออกทีวีอยู่จะมาพูด
เดี๋ยวยังไม่เดิน
เฮ้ย พูดได้รายการกูออนในคุก
ฮะอะไรเหรอ
เออ รายการกูออนในคุก
เฮ้ย ลองเดินตัวนี้ดูดิ
เออเออเออเว้ยเว้ย
มีอะไรวะ
ไปคนเดียวก่อนนะ
มามามา ไปคนเดียวแบบ
ไม่ว่าง
เฮ้ยชอบไหมใช่เหรอ
เอ้ยไม่ชอบกินหนมน้าเหรอวะ
ไม่ว่างพี่ ผมนะเป็นไงวะเหนียวเหนียววะเหนียวเหนียวเนืดเนืด
นี่นะเฮียไฟแช็กนะเฮียยังอยู่
ไป เก็บไว้ดิ
แต่ว่าแม่งไม่มีไม่มีนี่เฮีย
โอ้โห นี่สะสมไฟแช็กนี่หว่า
เฮ้ย หนีทำไมอ่ะ
เอ้า
กี่อัน
มันห้ามเหรอมักลุก โอ้ยตายแล้วดูหลักฐานนี่บุหรี่ห้ามออก
ใช้ใช้ไหมเนี่ย เก็บไว้เลยได้
มันไม่มีมันไม่มีไอ้นี่เฮีย
ก็ไปซื้อน้ำมันมาใส่สิ
ไม่มีจะไม่เอากูกลับนะ
ได้เฮียกลับผมผมไม่ได้ ใช่
รู้จักไหมน้ำมันรอนสันน่ะ
เฮ้ยทำไมวะ
ทำไมไม่ใช้น้ำมันซิปโป้
ทำไมวะ ต้องใช้น้ำมันทิปโป้
เออ
ทำไมวะ
ซิปโป้แท้ต้องใช้น้ำมันซิปโป้ดิแปม
เอาเหรอ ผมไม่ดูบุหรี่ผมก็ไม่รู้เลย
เออ
แล้วธรรมดาดูดอะไรดูดนม
ดูดนมดิ
อะไรบ้ากามเล่นบังลุก
ดูดนมทั้งนั้นน่ะ
อะไรไม่ใช่คนบ้ากามแถวนี้โอ้ไม่ไหวเว้ยบ้ากาม
เฮ้ย อะไรวะ
อะไรดูดนมดูดนมอะไรวะเฮ้ย
ไม่เป็นไรพูดได้ รายการดูออนในคุก
ออนในคุกเหรอ
เออ
ไปเลย
ทำอะไร
อ่อนในคุกแล้วไปอยู่ในคุกแล้ววะ ไม่รอด
อะไรไม่รอด
แล้วบุหรี่อะไรสองซองสามซอง
อะไรไม่รอด
มีกินเหล้าแล้วซื้อใหม่ซื้อใหม่ตลอดเลยใช่ไหม
เฮ้ยอะไรวะ
ผมไม่กินแล้ว
อะไรวะไอ้เหี้ย
อ๋อ
กินเลยนะ
ไปเลย
ดีนะผมก็ไม่กิน ผมเน้นอาบอบนวดอย่างเดียว
เฮ้ย อะไรวะ
ม้าไงพี่
มีแต่นม
เฮ้ยทำไมอย่างนี้วะ
อย่างนี้ต้องไปกับเฮียนาง
มันไม่ไม่เคยเห็นม้าหรือไง
เห็นนางก็ชอบไปดูโคโยตี้
ไม่ชอบว่ะเฮ้ย
อ้าว
เฮ้ยไอ้เหี้ยหมาขาดว่ะ
ไม่รู้อะไรจริงๆเลยม้าขาดไม่ขาด เออหมักลุกอ้าวอยู่มุ้งแพเลยเว้ย
ไอ้ยยุ่งชิบหายเลยหลบก่อนเออเว้ย
เอ อ อะไรวะหลบทำไมอ่ะ
หลบเดี๋ยวไม่หลบได้ไง
ทีเราอะถามหลบทำไม
เฮ้ย อะไรวะ
มาดิ
อย่านะ
มาดิ
วันนี้เอาอันเดียวพอนะเฮียนะ
โอ
วันนี้เก็บแล้วกั้น
เออเก็บเถอะเฮีย
นี่เป็นมิตรปะเนี่ย
แล้วเดี๋ยวหายไปผมจะเป็นภาระผม
มิจฉาชีพ
มิจฉาชีพขโมยไฟแช็ก
อีกเฮีย ผมมาเอามาเผื่อคนอื่น
เฮ้ย
อ๋อ เป็นคนมี
โอ้โหเอ้ยเฮ้ย โอ้ฟรี
แล้วมัน
อ่าเดินไปแล้วเดิน
มันเอาไว้ลองใจว่าคนมีน้ำใจไหมผมว่ามีไฟแช็กแต่ผมไม่ต้องดูว่ามันมีน้ำใจไหมคนเราอะ
ของกูทั้งนั้นนะเบ้ไปกลับถึงบ้านนะพี่ต้อง
ซื้อใหม่
บอกว่า บอกว่า โอ้
โอ้วันนี้ได้มาหลายอันเลย
ไม่ไม่ของใครบ้างวันเนี่ย ดูมันพูดดิ
สี่อันแล้วมีซิปโป้อีกนะซิปโป้อีกอัน
แม่งเอ้ย ซิปโป้อยู่นี่แล้ว
เออเหรอ
อ่ามึงไม่ใช้ก็เฮียก็เอาเลย
ดีแล้วแต่เฮียผมใช้อะไรหรอกผม ผมไม่มาเล่นหมากรุกผมดูดบุหรี่ที่ไหนอะอยู่ที่ทำงานผมแม่งดูดไม่ได้ ภาพพจน์ดีเขาเรียก
เอ้ย
ที่ทำงานโอ้โหพี่แม่ง
ไปเขาเอาเปล่าวะ
เอาดิทำไมอ่ะ
บุหรี่ไม่ดูดไม่ดูดเฮียอะไรหรอกเฮียนจะตายห่า
เออ
อ่า
เขาเอาเปล่าวะ
อะไรอ่ะ เอาดิหงายลุกก็ไป
เขาเอาเปล่าวะ
เอาดิ มาดิ
เขาเอาเปล่าวะ
มาดิ
เออ
เออว่าดิ
ไม่เอาไปบวช
มามา
เอาหรือเปล่า
ไม่เอาไป
ดิ
วะ
บวช
มาดิพี่
เออ ไม่เอาไปบวช
มาดิพี่
วะ
ยังไง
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 แล้วแต่แล้วแต่
ยังไง
ฮึบ
แล้วแต่เลยแล้วแต่เลย
ฮึบ ฮึบฮึบกันใจแล้วก็
ฮึบ
แล้วแต่เลย
นิมนต์
ฮึบฮึบฮึบ
มาด่า
ฮึบกันใจที่อะไรเขาจะแดกเดี๋ยวนี้แล้วผมกั้นไม่อยู่แล้ว
มาด่า
อะไรวะ
มาด่า
กินไล่เรือไปก่อนเว้ยเฮ้ย
เฮ้ย อะไรวะ
เออ กินโคนตวงไว้
นี่ไงโคน
อ่ากินลุก
นี่ไงลูกกระบาย อะไรดีๆดีๆไปมาและโคนไว้เฮ้ยเออกำไว้ก่อนเว้ย
ทำไมอ่ะทำไม มีอะไร เออ
ลูกกระบาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยังไงอย่าสายอย่าสายพอ
มีอะไรปะวะ ไปอีกทีปะวะ
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได
ไม่ได
ไม่ได้
้
้ ไม่ได
วะ
ห้มากลุกเดินยังไงไปเดินนี่มันจะ
เออ
เออ เดินให้มันดีๆเออ
เฮ้ยโอ้ไฟสนาม
อ้าว
นั่นไงที่ผายแล้วไปสนามดับ
ดับว่ะ
ลิเกเลิก
แผลเบี้ยหงายเรานี่ว่า
เฮ้ยมึงเฮ้ยมึงตั้งกระดานใหม่ดิ จะได้ง่าย
เฮ้ยปรับสนามก่อนได้ไหมเออปรับสนามก่อนต้องปรับสนามก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ ช่องช่องไอ้นี่ก่อนอะไรนะ stop stop โอ้ตายแล้วมาลุกนี่เราเป็นคนฝีมือนะกินเรือ
โทษโทษ โทษ อ้าวไอ้เหี้ยกระตายเฮียไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตามผมเดิน โอ้โหย้ายย้ายเก้าอี้ทีโอ้โหถึงก็เสียเบี้ยเลยเหรอวะเนี่ย
เอ้ามันมันเป็นสินบน
ไม่ใช่เป็นสินบนเอ้ยอะไรวะ เราไม่มีม้าเว้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 นะ
เอ้ย อะไรวะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
เอาลุกดิ
อะไรลุกลุกต่อเรือลุก
เฮ้ย
ลุก
ไม่ได้อีกเสียเบี้ยอีก
ไล่เรือ ไล่เรือมาลุกนี่ ไปเลยเว้ย เดินไม่ค่อยเป็นด้วยแล้ว
เอ้ย มานี่เขาลุกทำไงวะ
อ้าว
เสียเรือเลยนะ โอ้โห
โอ้ยแหมเบียร์ตัวนี้มันเก่งจี้เฟกเลยเว้ย
เก่งป่ะ
เก่งมาก ลุกลุกลุก
ใครลุก
ไม่ได้ลุก
เฮ้ยใจเย็นคุณดูโหคนดูดิ
ไม่ลุก คนดูเร่ง คนดูเร่ง
เชียร์ เชียร์หน้าดูเลย
ๆเร่งเร่ง
เออเออ
เออ
เชียร์หน้าดูเลยเว้ย
อะไรวะ
อะไรวะ คนดูก็เชียร์อยู่ เออ ไปไหนก็ไปเถอะเรือลำนี้มันขี้ขี้เหร่ลุก เรือลำนี้มันขี้เหร่เนี่ย อันธพาลครองเมืองเนี่ยนะกินหรือเปล่า กินไม่กิน จะให้บีบคอหรือจะให้บีบไข่เออ บีบคอหรือบีบไข่อย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามานะเรือ อย่าเข้ามานะ ไปไปไหนก็ไป เออ ไปที่ชอบ เออ ที่ชอบ ไปที่ชอบก่อนพี่
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะถ้า
ทำไมวะทำไมวะ
ถ้าทางจะเริ่มจะรู้ตัวว่าเป็นรอง
เริ่มเริ่มแล้ว เริ่มแล้ว
เริ่มแล้วแล้วเอ๊ะเอ๊ะอึอะ
เริ่มแล้ว เอ๊ะละ เอ๊ะละ เริ่มเอ๊ะแล้ว
อึอึอะอะเอ๊ะเอ๊ะ โอ้เดินดีจริงๆเว้ยสีแดงนี่มันเดินยังไง มันก็ไม่แพ้หรอก ไม่น่าเชื่อว่าเอ้ามันคว้าอะไรวะระวังเสี้ยนครับอุ๊ยระวังเสี้ยน
เฮ้ยอะไรวะ
นี่อะไร แก้เขินหรืออะไร
ไม่รู้
โอ้
ไม่รู้ทั้งนั้นน่ะ
เอ้า
พี่พี่พี่เป็นคนชอบบวก
นั่นมัน นี่มันเป็นอะไร นี่เม็ดใหม่ เม็ดนี่เม็ดใหม่
ไม่รู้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 ทั้งนั้นน่ะ
นี่เออ นี่เม็ดเก่านะ
เฮ้ยอะไรวะ
ไอ้เหี้ยแพ้นะเนี่ย ถ้ามันกินเม็ดไปอ่ะ
เออ
มันก็ไม่ต้องให้มันกินเลย
เอาทำไมเหรอก็ก็กินนะทำไมเล่าเออกินไม่ได้เหรอเอาเอา
เออเอา เอาเอาก็กินได้เอา
เอาไปเลยสุยเข้าไปเลยเอา
อ้าวมันเลยงานนี้มันเลย
เอ อ เอาเอา
มันเลย มันเลย
เอาเอา
อย่างนี้มันเลย
อะอะไรมันเลย
มันเลย
อะไรมันเลย
มาด่า
นี่นะมันดาดาดาอะไรเหรอ
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย
เออเสียงดัง ๆ นี่แสดงว่าเขายอมรับว่าเขาจะแพ้แล้ว
เดี๋ยวก่อนเว้ย
อะไรเดี๋ยวก่อน อะไรอะไร เอาไม่ควรเหรอเนี่ย
เออจ้าเพื่อนจ้าเออเฮ้ยโคนได้ไหมวะเฮ้ย
ไปเว้ย มีโกนไว้เราเว้ย
เฮ้ยไปเลยดีกว่าเว้ยเรา
มีโกนเราก็ไปก่อนดิ
มาเด้มาโคนเข้ามา
อะไรเข้ามา
มีเข้ามาโคนเข้ามาเข้ามาโคน
ทำไมอ่ะมัน
มีม้าน่ะ กูอะไรอ่ะ
มามาอะไรมาน้ำเหรอ
ใช่ม้าน้ำใช่เฮ้ยยังไงวะ
นี่ไง
เอ้ยอะไรอ่ะ
อ้าว
ไม่ให้ลุกไม่ให้ลุก
ไม่ลุกไง
ไม่ไม่ให้ลุก
เออ ก็ไม่ลุกไง
อ๋อไม่ให้ลุกอ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาโคลนไปไล่ม้านี่ไง
อ๋อเหรองั้นงั้นงั้นตรงนี้
อ้าวก็ก็เดินขุนมาดิ
อ่ะก็ได้สิเอ้ยยังไงดีวะเอ้ยเอ้ยเอ้ยยังไงดีวะ
มาสิ เดินอะไรไม่ได้แล้ว โอ้ยน่าสงสาร โอ้ยน่าสงสาร
ได้ไหม
ไม่ได้
เออ
ชักม้าออกมันโป้งเลยนะ
โป่งเลยนะ
มันโป้งไปไปเก็บตัวนู้นเลยนะ
หัวบวม เออ หัวบวมเลยนะมันนี่กินนี่ เออเดี๋ยวเออเดินนั่นแหละเดินเล่นไปก่อน เดินเรือเล่นไปก่อน เออ เดินดีๆท้องมันจะทะลุนะเรือน่ะ
เฮ้ย
ลากไปลากเออ
ลุกอยู่
แก้เขินใช่ไหม
ลุกอยู่
แก้เขินใช่ไหม
ลุกอยู่
เขินใช่ไหม
ไม่ลุก
เออเออเขินใช่ไหมเออเดินดีเว้ย
ดีเด้มักลุก
จะไปเรียนจากไหนมาวะ
เฮ้ยอะไรวะ
มันเขาไม่รู้เหรอว่าเรือมันผูกได้อ่ะ
ฮะ
เออก็โธ่เอ้ย
เฮ้ย อะไรวะ
โธ
ลุกอยู่
่ พุทโธพุทโธเรือพี่เรือ
เฮ้ย
เดี๋ยวขึ้นไปนี่พี่เรียบร้อยแล้วนะโป้งเรียบร้อย
ไม่เป็นไร
ยอมยัง
ไม่เป็นไร เอ้ย นี่ไง
ยอม
มา
เอ่อเอ่ออะไรมามา
เฮ้ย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 อย่าอย่า
นี่แน่
ลุกอยู่
ลุกมาสิ
เฮ้ย
เออ ลุกมาสิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ อะไรเฮ้ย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 
โป้งโป้ง
แพ้แล้ว
แพ้พรุ่งนี้แพ้
น่าสงสาร
แพ้พรุ่งนี้แพ้ เฮ้ย อะไร อะไรจ๊ะ
แต่แต่แต่นิมนต์พระสิ
แต่แต่ ลุกอยู่
นิมนต์พระสินิมนต์พระสิ
ทำไมมีอะไร
อะไรวะ
น้องชาย
อะไรวะ
มองหน้าคนเล่นด้วย
อะไรเสมอ
กูเจอหลายกระดานแล้ว
อะไรเสมอ
เฮ้ย
มันไล่ไม่ได้
เฮ้ย อะไรวะ
อะไรไล่ไม่ได้
มองหน้าคนเล่นด้วย เฮ้ย
อะไรละอะไรไล่ไม่ได้
เฮ้ย ไม่ชอบ
ไม่ชอบก็หนีดิ
ถ้าไม่ดื้อนะไม่ดื้อแบบเดินแบบนั้น
เขาเดินได้ตัวเดียวเห็นไหมน่ะ
อ้าวแล้วทำไมอ่ะตัวเดียวแล้วทำไมอ่ะ
เขาเขา เดินได้ตัวเดียวเหมือนกัน
เอ้าโคนผมมีเห็นไหมเนี่ย
อะ
เออ
มีโคนเหรอ
โคนดิ
อันนี้ไง
กินเข้าไปดิ
กินอะไร
กินเม็ดเข้าไป
กินทำไมล่ะบ้า
แล้วหงายก็เสมอแล้ว
ไม่เอาไม่ไม่ไม่เอา
อะอะไรเสมอ
เราไม่เอา
แพ้ด้วยซ้ำ
หงายแล้วก็กินตัวนู้นจะไป
เราไม่เอา
แพ้เลย
แพ้ด้วยซ้ำ
แพ้อะไร เราไม่เอาพุ่งมา
อะไรพูดมา
ยังไง ยังไง
ลุกเด็
ก็มาเสลูกมาเสโอ้โหลูกคาดโอ้โหลูกคาดมาดีเลยอ่ะ
แต่แต่แต่
แดแดแด
แต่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 
แดแด โอ้โหได้เปล่าวะ
เอ้ยอย่าอย่าอย่าเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันลงตานี้อย่าดูดีๆอย่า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 นะอย่านะเออมาขัดสั้น
ลุกอยู่
เดี๋ยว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 ไม่ใช่ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่แล้วเอ
ขึ้นไปทำไมกิน
อ
กินเม็ดก็เสมอแล้ว
เสมอ
หงายไป
แด แดแดมันทำอะไรมันมันกลับมากินไม่ได้
เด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 
แดมันกินไม่ได้ มันกินได้ที่ไหนเล่า
รู้ทำไมวะอ้าวไม่เจอนี้ได้ป่าวะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ
ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวโกรไปแทนไง
เฮ้ยอะไรวะ
เออทำเป็นหัวล้อชอบใจ
เฮ้ย
ว้าย
ลุกเข้าไป
ทำไมวะ
ไอ้ยยุ่งชิบหายแล้ววะอะไรวะโอ้ทีนี้
ไม่ได้ลุกนะ
เปล่า
อ้าว
เปล่าไม่ได้ลุก
อ้าวแล้วทำไงอ่ะ
ลุกอยู่
เฮ้ยแพ้ได้เว้ย
ชนะเลยนะ นี่เลยเด้
เฮ้ย อะไรวะ
แต่ยังไงตัว ไงเสมอแล้ว
เหมอยังไงพี่
นู้นบอก
เฮ้ยอะไรวะ
บอก มามันเสมอเลย
เหมอยังไงวะ
จะไปไล่เขายังไงอ่ะบอกโบนนี่
ฮะเหมอยังไงพี่
เหมืออย่างนี้แหละ
แล้วเขามาปลูกเขาก็แดกเม็ดตัวนี้แล้วก็แดกตัวนู้นอีกตัวแล้วมันจะไปไล่เขายังไงมันจะโดนไล่ด้วยซ้ำไปมา
ฮะ
ตั้งเสียเวลา
เหมอเหมอไง
เฮ้ย อะไรวะ
แม่งมีแต่คนดื้อที่เนี่ย
อะไรเหมออะไรวะ
เห็นอยู่นะไม่ใช่ไม่เห็น
เห็นอยู่ลันลัน
เออ
เอ้ย อะไรวะ
เออ
กิน
นี่อะไรวะ
เขากินสองนะครับ
อะไรวะ
กินเหรอจอ
กินไรเม็ด
กินหรือยัง
อะ
กินหรือยังสิทธิพี่
กินไรเม็ด
ลุกเข้าไปสิทธิพี่อ้าวเลี้ยงครบเอ้ย
มันไม่ใช่คุกหรอกมันออกลูกนี้อยู่แล้วหมากแบบนี้ม้ากับโคน
ไอ้ต้มคนดู
พูด พูดไม่